เอ้ย
ไอ้เหี้ย damage 4 คน มึงกลัวมันไม่ตายเหรอไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูใจทองเลยนะ
เดี๋ยวมันรอด
ไม่ใครไม่ใจสองกูเล่นตัวทีมเนี่ย ทีมสามัคคีอะมึงโดน
โอ้กูรู้เลย
ทีมไหน
ไอ้เหี้ยไอ้ตี้
ของดีอะ
ไอ้เหี้ยไอ้ตี้เหมยแม่งอยู่ตี้อยู่กับเราอะไอ้สัตว์
อ่ะใช่เหรอ
ไอ้แบล็ค
เออไอ้กูจำไอ้ซอสนี่ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
คุยไอ้เหี้ย ไอ้พ
ว่ากูดูคอมโบละ
องเลยนะโอ้แทงสองตัวไอ้สัตว์โอ้ยก่อนเหี้ยเนี่ย
ไม่มึงว่ากูดูคอมโบปะ
เอ้า ไม่ อยู่ในสมอง
แล้วมึงอะ
เดี๋ยวกูเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวกูจำเองโห โหแป๊บนึงเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วพอมึงเล่นนะ
<laughs> โอเคกลับมาละ
หายอะ
<laughs> เหี้ยอะไร
ด้วย ถ้ามึงเรียกตัวนี้มากูเชื่อมึงกูจะได้บัฟมึง โอเคปะ เฮ้ยออกไอ้เหี้ยจะล้าไอ้สัตว์ไอ้แพ้แล้วไอ้เหี้ยเข้ามาสองคน <laughs> คาดการด้วยการออกเกมไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย คุย เจอ sniper
โอ้โหเจอเหมยก่อนเลยใช่
เหี้ยนี่แหละไอ้สัตว์ตัวปัญญาอ่อนอีกแล้วไอ้เหี้ยได้ไอ้เหี้ยจังได้แล้วคุย คุยไอ้เหี้ยคุย
โอ้ปั่นเป็นสปินเนอร์เลยมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย ไอ้เหี้ยมีแฮกเกอร์ไอ้สัตว์แฮกเกอร์ไอ้เหี้ยลูกกะลีลูกกะลีไอ้เหี้ยลูก
ซินเดอร์โปมึงอยู่ไหนไอ้เหี้ย อ๋อ
โดนละท้าใหญ่ด้วย
อ่ะเอาไปเอาไปไอ้เหี้ยเอาไปไอ้สัตว์ อยู่ด้วยกูไม่อยากอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยตัวแฮกเกอร์มาแล้วไอ้สัตว์
เหมยไปแล้วเหมยไปแล้ว
หน้ากูเหมือนเดิมทีมพี่นี่
มานี่กูยิงให้
Let's go
เฮ้ย
อยู่ดีเยอะ
ไอ้เหี้ยพ่อมึงควยน้ำแข็งแช่หาแม่มึงไอ้เหี้ยนี่มานิด
ผมขอโทษจากใจจริงๆ
ควยเอ้ยไอ้เหี้ยควยพ่อมึง มึงเดินติด ให้บังกูไอ้เหี้ย โอ้ยใครมันบังกูวะ ควย เหี้ยไอ้สัตว์
อยู่ว่า what
เหี้ยแม่งเดินนะ
โอ้ยเหี้ยแม่งทุบกู
คนไม่หายไม่คุยเลยไอ้เหี้ย
ใจกูกลางรู้ทำไมอะไร
ไม่รู้มันกลางให้เลย
คุย
เฮ้ยเจซับเหรอ
เออเล่นครับ มันให้กูเล่นอนนากูจะเล่นเซนเยต้าไอ้เซนเยต้าไอ้เยต้าเฉยเลย กูก็ไม่รู้
อืม
อยากได้บัฟมั้งไอ้เหี้ยอันนี้เหี้ย
ทีมพี่ที่สามัคคีน่ากลัวจริง
ใช่ครับกูตายเลย อึ๊บ ฮะ
มึงเป็นแทงมึงก็ไปสิมึงจะยืนหลังน้ำคุยอะไร
โอ้ย
ไอ้เหี้ย มึงเป็นแทงมึงนำไปดิ จะยืนทำ
เป็นแทงตัวใหม่ที่โง่มาก
ไอ้เหี้ย คุยไอ้สัส ตัวโกงแท้ๆมึงเล่นเหี้ยเนี่ยยัดแม่ไอ้คุยเหี้ย เอามึงเอาเข้าไปไอ้เหี้ยคุยนี่ แม่เย็ด
เหี้ยเดี๋ยวไปให้เข้าคอมโบ
เยี่ยมมาก
คุยคนเขาบวกกันยืนชี้ไม้กระถ่ายเหี้ยกูข้องใจมาก
ไม่มีน็อกดาวน์แล้วกูรอด
ที่ผายแล้ว
ว้าว
แล้วมึงอยู่นี่ทำคุย เหี้ยอยู่นี่มันคุยอะไรล่ะเฮ้ย คุยแม่ ไม่เหี้ยมึงไม่ซื้อรองเท้ากันเวทมาไว้คุย คุยเหี้ย
โอ้
ไอ้สัตว์ ไอ้แม่เหี้ย คุยทำไมมันอยู่ตี้นู้นมึงชนะได้วะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงรอดเลย
นี่มันเอาฟาร่ามาหรือเปล่า
เจ็บเตะอะ
ลงไปไอ้เหี้ยเพิ่งตายกัน
โห
คุยตายกันหมดเลยเหี้ยคุยเหี้ย คุยเดินติดพ่อมึงเหี้ย
ใช่เจเหมือนกัน
เหี้ยตกใจดีพีกูไง
ยิบจิมเร็วอีก ฮะ นั่นมีบอยโชว์
ตัวเมนกูก็จบแล้วไอ้คุย
หืม
เฮ้ย
อยู่ไหนวะ
มีหลังเรามีไอ้ฟาร่าช่าง
ฟาร่า
ปล่อยแม่งไงยังไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปใส่ใจดันเลย ยี่หลังกู พ่อมันนักยิงไอ้
โอเค
หลังมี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  enemy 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 fuck you fuck you คุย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 พ่อมึงกระมังกล้วยทอดคุยคุยคุย
เดี๋ยวนะ
นี่นี่
กระมังกล้วยทอดก็มา
นี่ เอ้า
นั่น
กูลืมไปว่ากูกดไปอ่ะ
ไอ้ควายโง่ไอ้เหี้ยตายซะไอ้เหี้ยมึงโดนพลาดไงแล้วเป็นเหี้ยอะไรแทงมึงง่วงนอนเหรอ
อ๋อ
แทงเราไปคุยกับร่างมะม่วง
เอ้ารับด้วย
อะไรวะไอ้เหี้ยทำไมตายที่มึงเล่นเก่งวะไอ้เหี้ยทำไมตายอยู่คุณตี้มึงเล่นเก่งวะอยู่กับตี้กูเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัสสมองมึงไหลไงไอ้เหี้ย
ไม่รู้กูตายแล้ว
โอ้โหอีเหมยไอ้สัตว์กระโดดจากไหนเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ย
เฮ้ยกูไอ้เหี้ยถอยมาไอ้สัตว์มึงจะไปบอกทำเหี้ยอะไรกูไม่ไหวคุย
รี คอร์เนอร์ก็อดน้อง
คุยเหี้ยแมลงวันไอ้สัตว์
ฮะ
คุยไอ้เหี้ยนี่ก็บินทั้งวันเลยเหี้ย
มึงได้เหรอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ด่า อ๋อไม่ใช่กูหยอก เหี้ยนี่ก็บินทั้งวันเลยพ่อมึง
ได้บินทำไมได้บินทั้งวันทำไม
อ่ะเออเอ๊ะ
ว้าว
ตายตายเหี้ยหรือคุย
เดี๋ยวกู
ไปรอดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยใครรอดอะมานี่เอาฮิวไปไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ท่ามันหลง
กูเห็นละ
ไอ้มึงเป็นแทงนะเว้ยมึงมาหลบหลัง support ทำควยอะไรมึงไปดิ
นอน
เอามึงเข้า ต่อยดิต่อยดิเร็วดิ ควยอะไร
ขายชิ้นโคตรกะ
มึงหนีไปไหนล่ะไอ้เหี้ยไอ้ลูกกะหรี่ ยิงไม่โดนขอบใจ
เจอตัวเคาน์เตอร์มาละ
เออไอ้เหี้ยใครก็ได้ยิงมาทีที่กูยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนกูง่วงนอนแป๊บนึงไอ้เหี้ยคุย ไอ้เหี้ยไอ้สัสเฮ้ยจังไรจังไรอยู่นี่คุยอะไรควาย คุยยัดแม่แข่งแข่งทั้งชาติไอ้เหี้ยใครได้ช่วยกูด้วย
เจอเล่นตัวแหละ
เซนเจต้าดิ ตัวเมก็ตัวเมตัวเดียวกูแล้วไอ้เหี้ย เรื่องอะไร แต่ตอนนี้กูบอกเลยนะไอ้เหี้ยแทงไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรไม่ชอบไปหรอก support
โอ้ยแม่ง
หลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
เออเออเออแทงยืนครับ
หลายรอบแล้วไอ้เหี้ยแม่งแอบหลัง
หมอ
support ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรมั้ยเว้ยกูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวิดีโอดีเหี้ยมึงรู้มึงเป็นแยงเหรอสอดเอาดิดิ
มันเหี้ยอะไรมึงตกใจอะไร มึงก็บอกทำควยอะไร กูบอกควยอะไรมึงตกใจอะไร
กู
เอาได้เฉย
ไอ้เหี้ยนี่เนี่ย โอ้ยเอ้ยยัดแม่งใครก็ได้ฆ่าเหมยทีดิเออเหี้ยตายเลย
ที่เดียวมันหลบได้เพราะมันนมมันดิเพราะมันนมแบน
ไอ้พวกนมแบนไอ้ที่นี่หลบไม่ได้เพราะนมไม่แบนต้องปัดอย่างเดียวโคตรกาก
เดินไปเจอฟาร่ากูฮิวให้ฟาร่าหนีตกใจกดวงแม่งเลย กูไม่เข้าใจ กดวงลงพื้นมาทำเพื่อเหี้ยเหรอวะ
โอ้โหโคตรเหลี่ยม
เฮ้ยลีจำไม่ทัน
เฮ้ยมึงเป็นแทงนะเว้ย มึงจะเดินหลังทำควยอะไรไอ้เหี้ยแอบหลัง support เหรอ มึงไปแทงน่ะ นี่
ลงมาดู
The girl โอเค
หลัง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  ตายแล้วไม่ต้อง
กันหน่อย
ตาย
กูดูไม่ตาย
อีเฉาเหี้ยอะไรสัตว์ เพื่อนมึงไม่ตายเว้ย โอ้โดนไง
มีบอยโชว์
มึงเดินดิมึงแทงนะนำดิเหี้ยนี่เดินอยู่หลังเพื่อนมันข่วยเช้าว่ะมึงอ่ะ
อืม
ชิบหายแล้วไม่มีอติตัวใครตัวมันแล้วตัวใครตัวมันจริงๆ เลยเรานำมันน่าจะชนะอยู่มั้งนะ
Mix up
ปล่อยปล่อยปล่อยเอา ไม่เป็นไรใครมึงนอนวะ พ่อมึงเยอะโอ้ คุยไอ้ห่า มึง ไอ้
อ๋อ
เหี้ยมึงเปิดโปรแล้วเหรอไอ้เหี้ยกูเห็นมันหลายรอบแล้วไอ้สัตว์มันยืนนิ่งหลายรอบแล้วมึงเหี้ยอะไร โวยชนะแล้วเล่นท่าแล้ว
วู้ฮู้
คุย คุย เหี้ยคุย
แทงงงๆ
แล้วมึงไม่บอก
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยไม่มีกูมึงก็ตายไอ้คุย พูดได้ยังไงไอ้สัตว์อ๋อไอ้เหี้ยก็ตรงกรองวนติไอ้คุยไม่ได้กูมันก็ตายแล้วไอ้เหี้ย คุยยัดแม่กูเห็นมันยืนหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยไม่ทำเหี้ยในชีวิต